ค่ะวันนี้คุณเอกสิทธิ์แวะมาหาปังปอนมาหาข้าวต้มที่บ้านแม่เกียงเลยแวะเอาหญ้า มาฝากน้องต่ายด้วยนะคะมีตัวนี้เป็นอัลฟาฟาเป็นใบอัลฟาฟาตัวนี้หอมมากค่ะ เป็นใบอัลฟาแล้วตัวนี้เป็นดอกทิมนะคะคือน้องต่ายชอบทั้งสองอย่างเลย แม่อ้อมขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์มากๆค่ะแล้วก็อันนี้ของพี่หลบฝนนะคะซีซ่าของโปรดพี่หลบฝนเลยแล้วก็ขนมของโปรดพี่หลบฝน นะคะแล้วก็มี ของแม่อ้อมด้วยแหละคุณเอกสิทธิ์เนี่ยมาฝากแม่อ้อมด้วยแม่อ้อมขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์มากๆค่ะ ที่เมตตาหลบฝนนะคะแล้วก็ที่เมตตาน้องต่ายด้วยแม่อ้อมขอบพระคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่หลบฝนจะกินขนมไหม อันนี้เป็นพรีเมียมอะค่ะใบมันจะค่อนข้างใหญ่ หอมมาก ใบอัลฟาฟาพรีเมียมค่ะหอมมาก เข้าไปอยู่ในบ้านกันหมดเลย3ตัว มีบ้านนี่สะพานเขา เหลือ3ตัวแล้วค่ะแม่อ้อมปล่อยจนเหลือ3ตัวสุดท้าย3ตัวนี้เขาอยู่ด้วยกันได้คือแฟนต้าตัวขาวๆค่ะจะอยู่กับใครก็ได้ค่ะ แต่ทามะกับ EQ เนี่ย จะอยู่กับใครค่อนข้างยากหน่อยนึง ทามะนี่จะไม่ถูกกับนินจาชอบไล่กัดนินจาฝ่ายนินจาก็กลัวทั้งทามะกลัวทั้ง EQ ตัวกลาง เห็น EQ ไหมไม่เห็นค่ะตัวดำ เห็น EQ ไหมคะอยู่ตรงกลางสีช็อกโกแลต คิว แม่เอาข้างๆหน่อย <laughs> 3ตัวนะคะ มีบ้านเหมือนพี่หลบฝนเลย ครับ เดี๋ยวกรงแห้งแล้วลูกเมื่อเช้านอนในนี้ นะคะ พอสายหน่อย มานอนแอ้งแม้งตรงนี้ ฝน ฝน มาฝน นี่ <laughs> นี่ มาดินี่ แม่ให้นิดเดียวพอนะ แม่ไม่ให้เยอะนะบอกก่อนนะเนี่ย ของโปรดเลยเพราะว่าเนี่ยอันเนี้ยของยี่ห้อเนี้ยมันจะน่ากินมันจะนุ่มที่แม่อ้อมซื้อมามันไม่ดูไม่อร่อยอะค่ะแต่อันเนี้ยดูมันอร่อยกว่า นุ่มด้วยนุ่มด้วยเนี่ยโอ้ย นะ จะลุกไม่ลุก จะลุกไม่ลุก ฝน โอ้โหของโปรด ของมักเลย แลบลิ้น <laughs> วัน วันเร็ว เร็ว แหม อย่าฟอร์มเยอะแม่ขอร้องอย่าฟอร์มเยอะ แม่ขอร้องอย่าฟอร์มเยอะ ดู ดู อยากนะอยาก ลุกแล้ว นั่น มีเหรือจะไม่ลุก ของชอบตัวนี้มีเหรือจะไม่ลุก <laughs> น้ำลายไหลแล้ว น้ำลายไหลน้ำลายไหล นอนข้างถังแก๊ส ลุกเร็ว แม่จะได้ไปกินข้าวมั้งแม่ก็หิวเหมือนกัน เที่ยงแล้วลูกเร็ว อ้วน ฟอร์มเยอะ อ้วนฟอร์มเยอะนะอ้วนนะ ไม่กินเดี๋ยวแม่กินเองนะ ดู ดู ไม่แม่ไม่เอาไปเสยลุกขึ้นมาเลยแม่ไม่เอาไปเสย แม่ไม่เอาไปเสยลุกขึ้นมาเลย ลุก ไม่ต้องแลบลิ้นอ้วนลุกเลยแม่ไม่เอาไปเสยหาว ซอรี่ค่ะ มานี่เลยลุกขึ้นมา เร็วๆเข้า ดูความดื้อดูเอาดูเอา ดูเอา ของโปรดเลย หอมมันหอมมาก เป็นไก่หวานน่ะ เคี้ยวอร่อย กินไปก่อนนะ ตัวอัลฟาฟาตัวเนี้ย มันจะหอมมากเด็กๆจะชอบทุกตัวเนี่ยค่ะพอให้นี่ก็แบบจะกินกันแบบกินกันใหญ่เลยชอบมาก จะชอบทุกตัว ถ้าเป็นดอกฟ้าๆเนี่ย เขาเป็นใบด้วยชอบกันมากกินกันแบบ นี่ค่ะ <laughs> ยูริกินใหญ่เลย นี่ หูหวาน กินดอกทิมกับอัลฟาฟา เดี๋ยวไม่ให้ฟ้าฟ้าลูกเดี๋ยวไม่ให้ ทามะกินใหญ่เลยค่ะอัลฟาฟาพรีเมียมนะ ต่ายจะชอบอัลฟาฟาทุกตัว เพราะมันจะหอม แต่ว่าเขาจะให้กินถ้าต่ายโตแล้วเขาจะให้กินอาทิตย์ละ ครั้งคืนนิดนึงอย่างนี้ไงถ้าเป็นต่ายโตนะคะเพราะว่าอัลฟาฟาเนี่ยเป็นของต่ายเด็ก แต่ว่าคือต้องเสริม เอามาเสริมบ้าง เป็นแคลเสริมเป็นแบบแคลเซียมอะค่ะเขาเรียกว่าเสริมแคลเซียมให้ต่ายด้วยการกินใบ อัลฟาฟา คือสำหรับต่ายโตนะคะเสริมได้นิดหน่อย แต่มันหอมอะทุกตัวจะชอบหมด